สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับผมนะครับ Gotex นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา ทำสาวต้นมะละกอนะครับ มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ไอเดียดีๆนะครับในการทำสาวมะละกอนะครับหลังจากที่ฝนฟ้านะครับไม่ได้ตกมานาน นะครับทิ้งช่วงกันนานเลยทีเดียวนะครับผมก็ มาสำรวจที่ทุ่งนานะครับก็เลยเห็นต้นมะละกอนั้นนะครับปลายมันเริ่มแห้งเหี่ยวแล้วนะครับปลายเริ่มแห้งเหี่ยวแล้วนะครับมันไม่มีความชื้นเพื่อที่จะไป เลี้ยงดูลำต้นของมัน นะครับพอมาถึงวันนี้นะครับฟ้าฝนก็เริ่มได้ตกลงมานะครับวันสองวันที่ผ่านมาก็เลย ที่ทุ่งนานะครับก็เลยมีความชื้นกันสักหน่อยนะครับมีความชื้นมีความชุ่มฉ่ำกันนะครับผมก็เลยคิดว่า จะมาทำสาวมะละกอนะครับในวันนี้ จะมาทำสาวมะละกอนะครับก็เลยมาแชร์ไอเดียดีๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิป ในการทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันมีไอเดียดีๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม ต้นนี้นะครับผมก็ได้ทำสาวมะละกอไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จะตัดเลยนะครับตัดต้นเลยนะตัดต้นเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมา ตามลำต้นแบบประมาณ แตกยอดออกมาประมาณนี้นะครับนี่ผมจะมาสาธิตนะครับกับต้นนี้นะครับที่ผมได้เอ่ยไปในช่วงแรกของคลิปนะครับฟ้าฝนไม่ได้ตกลงมานะครับแล้วก็ ทำให้แห้งแล้งนะครับต้นมะละกอก็จะรีบปลายจะรีบเสร็จแล้วมันก็ จะตายนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะผมก็เลยจะมาทำสาวมะละกอโดยที่ตัดเลยครับตัดกลางลำต้นเลยนะแล้วก็เอาถุงเอาพลาสติกมาครอบไว้แบบต้นนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้ มะละกอได้แทงออกมากลางลำต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธีทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ จะตัดเลย นะเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับเดี๋ยวมันก็แทงมาใหม่ เนี่ยมันจะแทงมาตามตาเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูตามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ฟันลงให้มันเป็นปุ๋ยใต้ดินนะ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเอา ถุงยางมาครอบ นะก็จะเอาถุงยางมาครอบเพื่อไม่ให้มันชื้นเพื่อไม่ให้น้ำมันโดนนะครับเดี๋ยวมันจะเน่าเน่าทั้งต้นเลยไม่ดีนะครับเดี๋ยวแผลตรงนี้ต้นมะละกอเขาก็จะรักษาของมันเองนะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเอา ถุงพลาสติกมาครอบไว้นะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูแผลมะละกอมันจะเป็นยังไง นี่ครับมะละกอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแผลประมาณนี้พอเราตัดออกแล้วนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาถุงพลาสติกมาครอบไว้เพื่อที่จะไม่ให้ลำต้นเขาเน่านะครับเดี๋ยว ลำต้นเขาก็รักษาแผลของเขาเองนะ ลำต้นก็จะรักษาแผลของเขาเองนะครับแล้ว ยอดมันจะแตกออกมาแบบไหนตามตาประมาณแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้ นะเห็นไหมครับตามันจะแตกออกมา แตกยอดแทงยอดออกมานะครับ แบบนี้ นะครับจะมีตานะครับ อันนี้รอยเข้าแทงออกมาแล้วนะรอยเข้าแทงออกมาแล้วแล้วที่มันเหี่ยว นะ ช่วงที่ผ่านมานะครับฝนฟ้าก็ไม่ตกเลยทิ้งช่วงกันมานาน นะครับก็เลยแห้งเหี่ยวกันไปนะครับ โอเค นะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีในการเอาถุงพลาสติกมาครอบนะครับถุงยางถุงพลาสติกมาครอบแล้วก็รัดกันนะครับไม่ให้น้ำเข้าหรือความชื้นแมลง เข้าไปนะครับโอเคครับทุกคนครับ นะ ผมก็จะเอาถุงมาครอบ มาครอบแบบนี้นะครับ ก็ครอบไปเลย แล้วถ้าถุงมันใหญ่เรา ใส่เป็น2ชั้นไปเลย ประมาณแบบนี้ครับไม่ยากครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับยังไงถ้าเกิดเราทิ้งไว้เผื่อมันไม่ฟื้นเผื่อมันตาย นะครับเรามาทำแบบนี้ดีกว่านะครับทำสาวมะละกอนะครับเพื่อที่จะให้มะละกอนั้นเอาสารอาหารแทงยอดแทง ลูกออกมาใหม่นะอันนี้พอเสร็จแล้วนะครับเราก็เอายางรัด เพื่อที่จะกันลม กันแมลง เข้าไปนะประมาณนี้เสร็จแล้วครับแค่นี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีต้นมะละกอนะครับที่ปลายมันเริ่มลีบนะครับพอปลายมันเริ่มลีบมันส่งสัญญาณว่า สารอาหารที่ไปเลี้ยงลำต้นนั้นมันไม่เพียงพอความชื้นนั้นมันไม่เพียงพอนะครับมัน กำลังจะตายนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตดูที่ ปลายของ ต้นมะละกอนะครับแล้วก็ใบพวกใบที่แตกแขนงอยู่บนยอดนะเริ่มเล็กลงเริ่มน้อยลงเล็กลงนะ มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ มันจะตายนะ มันจะตายเราก็มาทำสาวกันนะครับคุณผู้ชมทำสาวแบบนี้กันนะ นี่ครับ จะให้ทุกท่านมาดูใกล้ๆนะเราก็คุมไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อ กันฝน กันแมลงไม่ให้แมลงสัตว์เข้าไปทำลาย แกนในของลำต้นได้นะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ถ้ามันแตกแขนง ขึ้นมาให้ชมนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอาจจะถ่ายเป็นคลิปสั้นนะ ชิ้นส่วนนะครับยอดก็ตัดทิ้งลงไปในนี้เลย นะเดี๋ยวก็กลายเป็นปุ๋ยเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารสู่ลำต้นนะครับเดี๋ยวรากก็ดูดซึมขึ้นมานะ แบบนี้นะอันนี้ผมก็เพิ่งทำกัน นะครับเพิ่งทำ เดี๋ยวก็จะแตกแขนงขึ้นมานะครับกลาย เป็น ต้นมะละกอที่ดกนะครับหลายแขนงหลายกิ่งนะครับหลายก้านนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ในการทำสาวมะละกอนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาแชร์ความรู้นะครับมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับมาบอกกล่าวบอกต่อๆกันนะครับว่าในการทำสาวมะละกอก็มีหลายวิธีนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับให้คุณผู้ชมเป็นตัวเลือกเพื่อไปปรับใช้ในไร่ในสวนของคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปผลิตคลิปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอาจจะมีเนื้อหาสาระหรืออาจจะไปท่องเที่ยวต่างๆนานานะครับก็อาจจะมาส่งต่อภาพบรรยากาศ ต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ